คือบ่าวโบอยากบอกว่าเป็นถนนคอนกรีตพี่น้องเอ้ยนะ เป็นถนนคอนกรีต จากถนน 3218 นะฮะ อันนี้ศาลาพี่น้องเอ้ยนะ ศาลาที่บอกได้ว่า โอ้โห เก่าขนาดเลยนะฮะ อายุเกือบหลายปีนะครับ 50 ปีขึ้นแน่นอน อันนี้คุ้มเกตทองนะฮะ นี่พี่น้องเอ้ยนะ ถนนคอนกรีตนะครับ โธ่ ก่อสร้างด้วยเงินภาษีของประชาชนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่นะฮะ เบิ่งนี่ฮะ นี่รายละเอียด โอ้โห เทศบาลตำบลหนองพลับ เอ้า เดี๋ยวบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านใน ไปเบิ่งว่าด้านในจะมีความตื่นเต้นและจะอลังการขนาดไหน ถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยนะ เส้นแบ่งจราจรชัดเจน โธ่ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบไปไสก็แล้วแต่นะ จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในสถานที่ที่ตัวเองเห็นและก็ตัวเองอยากไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเห็นถนนที่อยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทย อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย หัวหินนั่นเอง เดี๋ยวตามบ่าวโบไปด้านในกันแล้วกันว่าจะตื่นเต้นขนาดใด ถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วออนซอนใจ เห็นแล้วออนซอนหลาย ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ไทยแลนด์ ป๊าดโธ่ ด้านหน้าเป็นภูเขานะฮะ จะมีละออง ละอองเหมือนไอน้ำนะฮะ หรือว่าเมฆนะฮะ โอ้โห เมฆหมอกนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเอ๋ย แล่นเข้าไป แล่นเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ ว่าจะเป็นเฉกเช่นใดนะ จะเป็นป่า จะเป็นดง จะเป็นภูเขา จะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นไร่สวนของชาวบ้านนะฮะ ที่เพิ่นทำกินอยู่ในพื้นที่นี้หรือบ่ หรือเป็นจั่งใดนะฮะ บ่าวโบเองก็อยากเห็น อยากรู้ อยากไป อยากสัมผัส คือกัน คือกัน โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ มองเห็นภูเขานะฮะ มองเห็นถนนคอนกรีตพี่น้อง ป๊าดโธ่ ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ไทยแลนด์ โอ้โห บ่อยากบอกเลยว่านี่คือถนน มีป้ายบอกทางชัดเจนนะฮะ ป้ายบอกทางเป็นภาษาไทยนะฮะ FC คนไทยเพิ่นบอกว่า โอ้โห เนี่ย ป้ายบอกทางนี่ก็เป็นระดับสากลเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ กฎหมายของสากลบ่แม่นว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ อื้อหือ สุดยอดอีหลี สุดยอดแฮง สุดยอดประเทศไทย บ่าวโบจะลัดเลาะไปนะฮะ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปเห็นและสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะฮะ และก็ด้วยตาของบ่าวโบนะฮะ จากภาพวิดีโอที่บ่าวโบบันทึกไว้นะฮะ บนโทรศัพท์นี่นะฮะ ป๊าดโธ่ เหลียวเห็นภูเขาพี่น้องเอ๋ยนะ ด้านขวามือสุดของบ่าวโบด้านบนนะ จะเป็นเหมือนเมฆหมอก อุดมสมบูรณ์แฮงท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ มีน้ำนะฮะ ก็มีธรรมชาติ อ๋อ โถ มุมนี้ ตื่นมาเช้าๆ ตื่นมาเช้าๆ สูดกลิ่นอายธรรมชาติไปนะ ด้านหน้าของบ่าวโบอาจจะเป็นพื้นที่ของเอกชนนะฮะ ถ้าพื้นที่ของหลวงนี่เพิ่นจะมีการสร้างถนนที่บอกได้เลยว่า ไปมาสะดวกสบาย ถนนดี ถนนคอนกรีต อันนี้เป็นถนนอาจจะในชุมชนนะฮะ หรือว่าเป็นถนนที่บ่มีชื่อนะท่านผู้ชมครับ นี่แหละพี่น้องเอ๋ย การพัฒนาของประเทศไทย เพิ่นเอาใจใส่เด้ บ่ว่าสิเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะฮะ หรือว่าสิ่งที่ผู้คนชมใช้ นี่พี่น้อง ถนนคอนกรีต โธ่ เอา มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ ป๊าดโธ่ คอนกรีต เอา นี่ถนนคอนกรีต ป๊าดโธ่ ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ ป๊าดโธ่ โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทย ทางเข้าไปสวนอีหลีเด้เนี่ย พุ้นน่ะ มีไฟฟ้าใช้พร้อมนะ ทางเข้าไปสวน โอ้ย คอนกรีตอย่างดี ป๊าดโธ่ แต่เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้เด้ เพราะว่าอาจจะมีหญ้าขึ้น เพราะว่าเป็นฤดูฝนนะฮะ ท่านผู้ชมครับ นะฮะ บอกเลยเด้อว่า นี่แหละเนี่ย นี่แหละที่ประเทศไทยเพิ่นแข่งขันกันเนาะ บ่แม่นแข่งขันกันเพื่อจะเอาชนะกันเด้พี่น้องเอ๋ยนะ เอาชนะแบบอาฆาตมาดร้าย แข่งขันกันเพื่อจะสร้างผลงาน โอ้ มาสุดตรงนี้ท่านผู้ชมครับ มาสุดตรงนี้เนาะ เอ้า บ่าวโบจะถอยออกไปด้านนอกก่อนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพราะว่าอยากเห็นอยากฮู้ก็ได้เห็นแล้ว ก็ได้เบิ่งแล้วนะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดไฮ่เด้ เพิ่นเฮ็ดไฮ่แบบว่า บ่ว่าสิเป็นบ้านหลังหนึ่งนะฮะ หรือว่าสวนหรือหยังก็แล้วแต่นะ เพิ่นเฮ็ดพัฒนาอีหลีเนี่ย ยอมรับประเทศไทย ยอมรับแฮง ยอมรับแฮง ว่าเพิ่นพัฒนาอีหลี เบิ่งเอาเด้อนะฮะ คนที่อยู่ในถ้ำนะ คนที่อยู่ในกะลา และคนที่อยู่ในป่าเนี่ยว่า เพิ่นเฮ็ดพัฒนาไปไสของไสแล้วประเทศไทย บ่าวโบเองก็จะลัดเลาะไปเรื่อยๆ นะท่านผู้ชมครับ ไปเบิ่งนะฮะ การพัฒนาของประเทศไทยนะว่าเพิ่นพัฒนา เพิ่นเฮ็ดถนนดีอีหลีบ่ อันนี้ทางเข้าสวนนี่ อันนี้ทางเข้าสวนของแท้เลยนะท่านผู้ชมครับเนี่ย บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนำบ่าวโบตี้ นำบ่าวโบตี้นะพี่น้องเอ้ยนะ นี่คือภาพจริงเนี่ย ให้ภาพฟ้องเลยว่านี่คือของจริง ขนาดทางเข้าสวนนี่เพิ่นยังมีเส้นแบ่งจราจรชัดเจนนะ พู้น อ๋อ โถ เนี่ย คอนกรีตเสริมเหล็กท่านผู้ชมครับ ออกมาเป็นถนนลาดยาง เลี้ยวขวาออกมาเนี่ยฮะสิ่งที่บาวโบมักอีหลีคือธรรมชาตินะฮะท่านผู้ชมครับโอ้พุ่นนะ ป่ายอดภูเขาธรรมชาติ โธ่ ประเทศไทยน่าอยู่น่าอยู่พี่น้องเอ้ยชุ่มชื้นเนี่ย อากาศบ่ร้อนนี่แหละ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 สิ่งที่บาวโบเองอยากนำเสนอเนี่ยต้องขอบคุณประเทศไทยนะที่มีสิ่งดีๆให้บาวโบได้นำเสนอนะฮะมื้อนี้เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอำเภอหัวหินนั่นเอง โธ่ โอ้สุดยอดนะบอกเลยว่าสุดยอดสุดยอดอีหลีสุดยอดแฮงนะฮะ บ่แม่นว่าบาวโบอวยนะฮะบ่แม่นว่าบาวโบ แกล้ง เยินย่อเอ้านี่คอนกรีตอีกแล้วเนี่ย ป๊านี่ก็คอนกรีตพี่น้องเอ้ยนะฮะ เอา เนี่ยคอนกรีตนะโอ้โห เอาเดี๋ยว บาวโบจะออกมาด้านนอกอีกพี่น้องเอ้ยนะว่าไปหอดใสนะ ทางไปสวนทางไปป่า บอกกันเลยว่าคอนกรีตอย่างดีนะฮะราดยางอย่างดีนะฮะ โอ้โห พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะมื้อนี้บาวโบเองมานะฮะอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยนี่แหละที่เพิ่นบอกว่าประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างนะฮะหนทางสะดวกสบาย นี่คือเมืองไทยนี่คือไทยแลนด์สยามเมืองยิ้มเนี่ยอ๋อธรรมชาตินะฮะ ภูเขาด้านบนป้าโธ ไฮไลท์ของสถานที่ที่บาวโบมาเด้อมื้อนี้นะถนนหมายเลข3218เนี่ยมุ่งหน้าต่อไป คือจะไป น้ำตกเนี่ยน้ำตกป่าละอู โอ้ย เอาวันนี้สิออกไปถนนหลักเลยแหละพี่น้องเอ๋ยนะจากถนนที่บ่มีชื่อเนี่ยบ่มีชื่อนะฮะไม่ทราบชื่อนะฮะโอ้โห ลิ้นพันกันเลยบาโบกันเลยจะออกไปด้านนอกนะเพื่อจะไปเบิ่ง ถนนเนี่ยถนนหลักเนาะ โอ้ มุมนี้ธรรมชาติ ธรรมชาติขนาดเลย บ่เชื่อก็ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเด้อบ่เชื่อบาโบเนี่ยฮะ ว่านี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์เนี่ยอำเภอหัวหินเนี่ยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ชมเอ๋ย จากถนนเส้นนี้จะไปถนนหมายเลข3218นะฮะ ด้านหน้าของบาโบจะเป็นถนนหลักๆแล้ว อันนี้เลยเข้ามาตรงนี้เลย อันนี้เป็นหมู่บ้านหนองพับนะฮะ เมื่อเลี้ยวออกมาก็จะเห็นเหมือนทางเข้าไปในป่าในภูเขา ตอนนี้บ่าวโบเองอยู่ที่ กม. 28 นะฮะ เป็นเส้นทางที่จะมุ่งไปยางชุมนะฮะ อ๋อ เหมือนว่า เหมือนยางชุมน้อยศรีสะเกษเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่แม่นเด้อ สวัสดีทักทายทุกท่านกันแล้วกันนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบเองก็บอกได้เลยว่าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกหนึ่งธรรมชาติเนี่ยของประเทศไทยของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ จะมีถ้ำลับแล โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย คันบ่ออกจากบ้านมาก็บ่เห็นสิ่งนี้เนี่ยฮะ สิ่งที่บอกกันเลยว่า เห็นหลายๆ เนี่ย พื้นที่นะฮะ และนี่ก็อีกหนึ่งพื้นที่หนึ่งที่เห็นคือเพิ่นปลูกต้นสับปะรดนะฮะพี่น้องครับ ต้นบักนัดนะฮะ และบ่าวโบเองจะมองเห็นโครงการชั่งหัวมันนะฮะ อย่างน้องโครงการชั่งหัวมันเคยได้ยินในหลวงรัชกาลที่ 9 ของคนไทยนะ เพิ่นได้ตรัสไว้นะครับว่าโครงการชั่งหัวมัน โอ้ ป่าคักๆ เลยเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะ ป่าอีหลี ป่าออลอ ป่ากระเดีย ป่ากระดอเลยเนี่ย อ๋อ โธ่ ทางเข้าป่าของประเทศไทยมื้อนี้คิดฮอดหลาย คิดฮอดบ่าวทองนะฮะ บ่ได้มานำกัน บ่ได้มานำกัน บ่ได้มานำกันพี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเนี่ย ธรรมชาติอยู่คู่กับมนุษย์เนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ธรรมชาติรายล้อมความเจริญเนี่ย ความเจริญที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะฮะที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอเนี่ยครับ การเดินทางของตัวเองนะฮะ ว่าไปไสมาไสก็แล้วแต่นะฮะ อยากเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางที่ตัวเองได้เห็น ที่ตัวเองได้ไปเนี่ย มาฝากต้อนไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสนำนั่นเองนะฮะ สิ่งนี้คือกำไรของชีวิตที่บ่าวโบได้มาอาศัยบนพื้นแผ่นดินไทยนะฮะ อาศัยทำมาหากินนะฮะ แน่นอนบ่คิดคดทรยศประเทศไทยนะ ให้กำลังใจนะฮะ คนไทยนะฮะ และก็คนไทยเพิ่นโอบอ้อมอารีนะฮะ สิ่งใดที่บ่ดีบ่อยากให้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ซื่อสัตย์นะฮะ ขยันอดทนนะฮะ เฮ็ดงานบ้านเมืองก็อย่าไวเนาะพี่น้องเนาะ กฎหมายของประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่ามีนะฮะ มีแล้วก็บทลงโทษก็แรงเนาะ โอ้ เส้นแบ่งจราจรเนี่ย โค้งนี่นะ สีแดงเพิ่นจะมีโค้งเนี่ย ทางคนข้ามพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นจะมีขีดสีแดง แต้มสีแดงนะ บนพื้นที่ของโค้งที่อันตรายนะฮะ และก็บอกได้เลยว่าเนี่ยฮะ ถนนประเทศไทยเนี่ย เส้นแบ่งจราจรอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เป็นกฎหมายสากลเด้อพี่น้องเอ้ยนะ เป็นกฎหมายสากลที่บ่แม่นว่าประเทศไทยจะเฮ็ดออกมาเองตามใจ บ่แม่นเด้ท่านผู้ชมเอ้ยนะฮะ เนี่ย นี่คือมาตรฐานสากลเนี่ยของการสร้างถนนนะ ต้องมีเส้นแบ่งจราจร ต้องมีเครื่องหมายนะ เครื่องหมายเตือนนะฮะ บ่ว่าจะเป็น เขตชุมชนนะฮะ พื้นที่โรงเรียน พื้นที่อันตรายนะ ทางโค้ง ทางลาดชันนะฮะ จุดแยก จุดตัดนะฮะ โอ้ จุดเลี้ยวนะฮะ จุดอันตรายนะฮะ สถานที่ที่เป็นป่านะฮะ บ่ว่าสิเป็นจะมีสัตว์นะฮะที่ข้ามถนนอิหยังก็ต้องอันตรายระวัง โอ้ นี่สี่แยกจุดตัด อ๋อ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห ถนนคือดีแท้เด้ บ่าวโบ้เองเห็นแล้วออนซอนนะท่านผู้ชมครับ ออนซอนอีหลีนะ ออนซอนประเทศไทย ออนซอนหลาย ออนซอนแฮง บอกไว้เลยว่า โอ้โห เอ้า พี่น้องเอ๋ย ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอบ่าวโบ้นะ ได้เบิ่งได้เห็นนะ อาจจะอัศจรรย์ใจ อาจจะตื่นเต้นใจไปนำบ่าวโบ้นะ ว่านี่คือเส้นทางที่เข้าไปในป่านะฮะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้จะเป็นเส้นทางที่ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยเนี่ย หลงเสน่ห์แล้ว บ่าวโบ้เองหลงเสน่ห์ถนนประเทศไทยแล้ว งามหลาย งามแฮง งามอีหลี งามออหลอ งามกะเดี้ย งามกะดอ ปาโธ่ จักสิหาคำใดมาสรรเสริญเยินยอปอปั้น สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นคือความจริงนะฮะ บ่มีสิ่งที่จะตั๋วนะฮะ บ่มีสิ่งที่จะหลอกจะลวงนะฮะ ปาโธ่ เข้าไปกะบ่ซิดกะบ่ซุนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้เองจะฝากคลิปวิดีโอท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อนะฮะ ท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญ ซอยสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน กันแล้วกันนะพี่น้องครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ใส่คำว่าโอ้โห เปลืองอีหลี บ่าวโบ้นี่ก็ได้ บ่าวโบ้นี่ก็ได้ นี่คือเส้นทางเข้าไปในป่าเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ ไปแล้ว ไปแล้วเนี่ย สำบายดี สวัสดีครับ